สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคลิปนี้นะคะพี่หนิงก็จะมาบอกวิธีการผูกถุงหูหิ้วนะคะ ให้แกะง่ายเลยนะคะสำหรับท่านผู้ชมที่จะใช้ถุงหิ้วใส่สิ่งของต่างๆ แล้วก็มีการมัดนะคะ แล้วก็หิ้วสะดวกสบายก็ใส่แบบนี้นะคะ แล้วก็จับหูทั้งสองหูผูกแบบนี้เลยค่ะ จากนั้นนะคะท่านผู้ชมก็นำอีกหูหนึ่งมาผูกนะคะ ข้างใดข้างหนึ่ง แล้วก็สอดแบบนี้นะคะท่านผู้ชม สอดแล้วก็พับครึ่งแบบนี้ค่ะ แล้วก็กดลงแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ แล้วก็สามารถหิ้วได้สะดวกสบายด้วยนะคะ จากนั้นท่านผู้ชมจะดึงออกนะคะ แกะออกก็ดึงปลายนี้ออกเลยค่ะ แค่นี้ก็ง่ายๆ ผูกง่ายๆเลยนะคะ เดี๋ยวพี่หนิงจะทำให้ดูอีกหนึ่งรอบนะคะ สองหูผูกให้แน่นแบบนี้ค่ะ แล้วก็อีกหนึ่งหูพับแบบนี้นะคะ สอดเข้าไปแล้วก็กดลงแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ ก็เสร็จเรียบร้อย ท่านผู้ชมสามารถหิ้วไปไหนก็ได้ ถือไปไหนก็ได้นะคะ แล้วก็เวลาตอนเช้าเนี่ยท่านผู้ชมบางท่านนะคะ ใส่บาตรใช้วิธีผูกแบบนี้เลยนะคะท่านผู้ชมนี่เลยนะคะ วิธีง่ายๆ เวลาแกะออกก็แค่ดึงตรงนี้ออกก็ดึงออกแล้วค่ะ แค่นี้นะคะก็เสร็จเรียบร้อยสำหรับการผูกหูหิ้วนะคะ ถุงหูหิ้วแบบง่ายๆกันเลยนะคะ ค่ะคลิปนี้นะคะพี่หนึ่งก็มาบอกวิธีการผูกถุงหิ้วแบบง่ายๆ แกะง่ายๆกันเลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะที่ติดตามรับชม สวัสดีค่ะ